สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาชมร้านบอนสีนะคะ ที่อยู่ ต่างจังหวัดแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศนะคะของร้านก็คือ อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนแต่เป็นร้านต้นไม้ที่สวยสะดุดตามากนะคะสวนสวยรีบจอดรถเลยค่ะ ทุกคนลงมาดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าของร้านนะคะ ให้แนะนำต้นบอนสีนะคะ ว่าตอนนี้ราคาบอนสีเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ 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 เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
เจ้าของร้านชื่อนางกำไลทองคำสวัสดิ์ค่ะชื่อเล่นว่าพี่น้อยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่น้อย อ๋อพาชมร้านหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ราคาบอนสีเป็นยังไงบ้างคะพี่
ตอนนี้ก็ลงเกือบครึ่งค่ะ
ลงไหม เกือบครึ่งเลยใช่ไหมแล้วไอ้ยอดขายเป็นยังไงคะ
ยอดขายเนี่ยก็ ไม่เยอะค่ะปกติแล้วจะขายวันหนึ่งก็เป็นพันสองพันเดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่400-500ค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ขายรวมกับต้นไม้อย่างอื่นไปก็ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็ขายรวมค่ะ ส่วนมากตอนนี้เขาเล่นไม้ดอกแล้วค่ะเขาไม่ค่อยเล่นแล้วพวกบอล
อ๋อช่วงหน้าหนาวเนาะก็จะหันไปเล่นไม้ดอก
ส่วนมากจะเล่นไม้ดอก
ค่ะเดี๋ยวพาชมบอนสีสวยๆร้านคุณพี่หน่อยค่ะ มีต้นอะไรบ้างคะช่วยแนะนำหน่อย
อันนี้จะเป็นกวนอิมค่ะ
อ๋อกวนอิมนะคะสวยมาก
อันนี้กวนอิมค่ะ
แบบนี้ขายยกกระถางเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะอันนี้ขายยกกระถางนะคะ
ราคาที่เท่าไหร่คะถ้าเป็นกอกอแบบนี้ค่ะที่ร้านคุณพี่นะคะ
อันนี้อยู่ที่2,500ค่ะ
2,500ก็คือราคาแปรเปลี่ยนไปตามฤดูกาลใช่ไหมคะช่วงนี้ก็อยู่ที่2,500ก่อนเนาะอู้แต่กอใหญ่นะคะทุกคนมีลูกมีเต้าน่าจะมีหัวใหญ่แล้วเนาะ
ค่ะ หัวใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ร้านพี่นี่จะเป็นร้านที่ไม่ผ่าหัวเขามีแต่หัวล้วนๆเพราะพี่ไม่ผ่าหัว
อ๋อก็คื อทุกกระถางนี้มีหัวนะคะ
ค่ะมีหัวค่ะหัว
มีหัวอ๋อ ต่อมานี่อะไรคะนี่แดงเข้มมากเลย
อันนี้จะเป็น ง้าวกวนอู
อ๋อง้าวกวนอูทุกคนก้านเขาจะดำๆนะคะทุกคนนี่ค่ะก้านใบเขาจะเป็นสี ออกน้ำตาลแดงเนาะใช่ไหมคะตัวนี้กระถางนี้ก็มีหัวเหมือนกันเนาะ
ค่ะมี
ราคาที่เท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่1,500ค่ะ
อ๋ออายุนานไหมคะพี่ตัวนี้
อันนี้อยู่ที่2 ปี
2 ปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ป๊าดงามมากค่ะข้างๆนี้ก็น่าจะเป็นต้นลูกเขาเนาะ
อันนี้จะเป็นกวนอู
กวนอูกับง้าวกวนอูนะคะ
ค่ะกวนอู ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะใบเขาต่างกันนะคะทุกคนนี่ง้าวกวนอูจะหางยาวๆหน่อยแต่กวนอูใบเขาจะ สีเหมือนกันแต่ว่าใบออกป้อมสั้นนะคะนี่
อันนี้อยู่ที่ประมาณ1,000ค่ะต้นนี้อยู่ที่ 1,000
1,000 บาทเพราะว่าเขามีหัวเนาะเอาไปตั้งแม่อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นสหเดชะค่ะอันนี้
อ๋อท้าวสหัสเดชะนะคะ เท่าไหร่คะแบบนี้
600ค่ะ
600 สวยมากเลยตรงนี้
อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่แก้มแดง
สตรอเบอรี่แก้มแดง
จะทิ้งใบแล้ว
อ๋อ นี่ค่ะทุกคน มีหัวนะคะ ทุกคนนี่ สวยมากสีสันสดใสนะคะ ถูกใจวัยรุ่น เหมือนกันใช่ไหมคะ กระถางเล็ก
ค่ะเหมือนกันค่ะ
ต้นเล็กเนาะ นี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้ปีกกินรีค่ะ
ปีกินรี เล็ก
ค่ะ อันนี้ปีกกินรี อันนี้จะมีกวนอูอยู่ด้วย
ๆมีกวนอูแซมมาด้วยนะคะทุกคน แถมใช่ไหมคะ
ค่ะแถม
<laughs> แถมไป
ร้านนี้จะชอบใส่แบบเยอะมาก
เออเพราะ ว่าพี่เขาเพาะเองเนาะ พี่น้อยเพาะเอง
ค่ะ
ตรงนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นร่อนทองค่ะ
สี โอ้ ร่อนทองสีฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน ออกจะเป็นสีแดงนะคะทุกคน กระถางนี้เท่าไหร่คะ นี่ร่อนทองนะคะทุกคน
อันนี้จะเป็น500ค่ะกับร่อนทอง
อ๋อ 500นะคะ
ลูกเยอะแยะเลย
ลูกเยอะแยะนี่ค่ะออกหน่อออกอะไรเยอะเลยนะคะทุกคน
ลูกเยอะแยะเลย
อุ้ยคุ้มมากซื้อบอนร้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะหน้าตาแปลกๆ
อันนี้จะเป็น
ใบหยักๆ ยึก
เดี๋ยวว่า
ๆ มีดอกใช่ไหมคะ
ค่ะมีดอกค่ะมีดอกบับเบิ้ลค่ะ
บับเบิ้ลเหรอคะ อ๋อ
อันนี้จะเป็นบับเบิ้ลแดงออกส้ม อันนี้จะออกบับเบิ้ลส้มออกเขียว อันนี้มันจะเป็นค่ะค่ะบับเบิ้ลเหมือนกัน
อ๋อแต่ในชื่อบับเบิ้ลใช่ไหมคะ นี่ทุกคนตรงนี้เขามีดอกแล้วนะคะ เนี่ย แสดงว่าต้นเขาอายุ
มีดอกและพร้อมออกลูกค่ะ
อายุน่าจะผสม เดี๋ยวรอให้เขาบานก็จะผสมได้แล้วเนาะ
ค่ะ
แบบนี้บับเบิ้ลราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่500ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นต้นแม่เนาะ
ค่ะ
ขายในไซส์ราคาต้นแม่นะคะ เยอะมากค่ะ ต้นไม้ร้านพี่น้อยเยอะมาก แล้วก็มีสวยๆนะคะ มีตรงไหนอีกไหมคะพี่น้อย
อันนี้จะเป็นสารพัดนึก
สารพัดนึก อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้ เนาะ สวยค่ะ โอ้โห นี่ดูหลอดค่ะทุกคน เข้มแบบ หนาแบบนี้เลยค่ะทุกคน งามมาก งามมาก
อันนี้จะเป็นแก้วนำโชค
แก้วนำโชคหรือแก้วหน้าม้าเนาะ
แก้วหน้าม้าโบราณอันนี้นะ
แก้วหน้าม้าโบราณ อันนี้ต้นเขาจะใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเต็มฟอร์มเนาะ
อยู่หน้าร้านตรงนู้นเดี๋ยวไปถ่ายเด้อพญานาคนาคราช
อ๋อจ้าจ้า
ฟอร์มใหญ่อันนี้จะเป็นตัวเมียค่ะสารพัดนึกอันนี้จะเป็นตัวเมีย
สารพัดนึกตัวเมียเนาะ
ค่ะ
เริ่มขึ้นโคนแล้วนี่เอาไป
ไข่ออกเยอะมากเลยนี่ไข่เยอะเรายังไม่นั่นไง
อ๋อมีไข่ นี่ก็เป็นต้นแม่ ส่วนมากก็จะเป็นต้น
ค่ะ
คือพี่เขาจะเน้นขายแบบเหมือนต้นแม่เนาะ เนาะพี่น้อย
ค่ะค่ะแล้วมีลูกมีไข่เยอะค่ะอันนี้คือเรายัง พูดง่ายๆแบบไม่ผ่าหัวไง
อ๋อ ก็คือลูกค้าซื้อไปนี่เอาไปเพาะขยายต่อได้เลย
คือจะเน้นหัว ขยายได้
อ๋อ อันช่วงนี้จะเป็นไม้มงคลนะคะ
ค่ะ
ไม้มงคลเยอะแยะเลย นี่ ร้านนี้เปิดนานหรือยังคะพี่
ไม่นานค่ะ คือเปิดวันที่16เมษาถ้า 16เมษาของปีนี้ก็คือครบ1
อ๋อ ค่ะ
ปีพอดีค่ะ
อ๋อก็คือเปิดช่วงที่ไม้เขาบูมบูมเลย
ค่ะ
บอนบูมบูมนี่ก็คือพี
ค่ะบอนบูมบูม่
เปิดร้านช่วงนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็
ช่วงโควิดไง ช่วงโควิดอ่ะ ไม่ได้ออกไปขายของข้างนอกก็เลยแบบมาทำร้าน
อ๋อแต่ก่อนพี่ทำอะไรคะโทษที
แต่ก่อนพี่ก็ไป ขายของไงขายพวกผลไม้พวกอะไรอ่ะ และทีนี้แล้วช่วงโควิดใช่ไหมเขาก็ไม่เขาปิดตลาดเนาะบ้านเราเนาะปิดตลาดพี่ก็เลย
ค่ะค่ะเขาปิดตลาดนัดอะไรอย่างนี้
มาอยู่บ้านแล้วแฟนก็เลยทำร้านแบบนี้ให้เพราะต้นไม้มีเยอะทีแรกไม่ขายไง แล้วมีแบบเอาเราออกมาตั้งโชว์หน้าร้านเนาะเดี๋ยวมีคนนั้นมาให้ราคาคนนี้มาให้ราคานะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อ
ก็เลยแบบตั้งใจแบบโอ้มันมีเยอะแบบแฟนบอกว่าทำเราทำเป็นร้านขายดีกว่า
โอ้ร้านใหญ่ๆโตๆนี้คือที่ทำแบบนี้ยังไม่ถึงปีนะคะทุกคนแต่พี่เขาทำร้านได้เหมือนแบบว่า อยู่มานาน อยู่มานานหลายปีแล้ว
อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์นี่เสน่ห์จันทร์นะลูกเพียบ อันนี้
โอ้เสน่ห์จันทร์นะคะนี่
อันนี้ลูกออก อันนี้จะเป็นจันแดง
จันแดงนะคะนี่จันแดง
จันแดง อันนี้จะโกเมน
นี่ค่ะทุกคน
ส่วนมากจะเน้นไม้มงคลค่ะ อยู่นี่ไม้มงคลจะเยอะ
ค่ะ บอนก็มีเนาะ นี่ค่ะต้นลูกของบอนกวนอิม อันนี้จะเป็นอะไรนี่แบบนี้
อันนี้ไกเซอร์
ไกเซอร์หรือเปล่าเนาะเออฉ่ำๆแบบนี้ไกเซอร์ อันนี้ก็จะเป็น baby กวนอูนะคะ
นี่ก็เป็นช้าง
อันนี้พี่ช้างเนาะ
ค่ะ
อันนี้พี่ช้างของเรา ถ้าโตเต็มฟอร์มนี่อูใบเท่ากระด้ง <laughs> มีตัวไหนอีกไหมคะ นี่อันนี้อะไรคะ เป็นบอนไหมคะเนี่ย
บอลค่ะ
ชื่ออะไรคะ
รัชมงคล มันลงหัวไง
โอ้ อ๋อ มันตอนนี้มันใบยุบใช่ไหมคะ
ตอนนี้มัน
เพราะว่าต้นไม้เยอะเนาะ ดูแลไม่ทั่วถึง นี่ค่ะ ทุกคนลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูชัดๆเลย โอ้ แต่คือข้างล่างเป็นหัวใช่ไหมคะพี่น้อย
ค่ะเป็นหัว
ตอนนี้กำลังพักฟื้นนะคะ ให้เขาพักฟื้นก่อน รัชมงคลชื่อเพราะมากๆเลย เดี๋ยวเราตามพี่น้อยไปดูนะคะ
อันนี้จะเป็นเศรษฐีเรียกทรัพย์
เศรษฐีรวยทรัพย์
รวยทรัพย์ อันนี้จะเป็นรวยทรัพย์
ค่ะ โอ้ นี่เป็นไม้มงคลนะคะ กระถางใหญ่ อย่างนี้กี่ร้อยคะพี่แบบนี้ เรียกร้อยได้ไหม
อันนี้อยู่ที่600ค่ะ
600โอ้600แต่ต้นใหญ่นะคะทุกคน กระถางนี้แบบ เท่าถังน้ำอะค่ะอ๋อประมาณนั้นเลยค่ะ แสดงใหญ่มากต้นใหญ่มาก
พอมีลูกพอมีลูกต้นนี้พอมีลูก
ค่ะ มีลูกแล้ว
เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วก็มีลูก
ค่ะ นี่ถุงเงินถุงทองค่ะทุกคน ถุงเงินถุงทองฟอร์มเต็มใบฟอร์มเต็มแล้วเนาะ ลายสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถ้าไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้พี่น้อยขายเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่500ค่ะ
500เนาะ เพราะว่าปลูกน่าจะเป็นปีแล้วเนาะพี่น้อย
ปีพอดี
เพราะว่ามัน
พร้อมที่จะออกลูกไอ้ฟอร์มน้อยใช่ไหมคะ150ใช่ไหม
อ๋อ
ฟอร์มน้อย
ลูกๆค่ะ
จะมีลูก
อ๋อ ต้นเล็กๆนั้นประมาณ
150
30-40 เซน ตัวนี้นะเมตร
ตัวนี้
สูงเมตรขึ้นแล้ว นี่ค่ะ นี่ถุงใหญ่มากเลย พอจะบอกวิธีการเลี้ยงได้ไหมคะพี่น้อย บางคนมีปัญหามากเลยเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงไอ้เจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ยค่ะ
ของพี่ในร้านพี่นี่ไม่มีอะไรส่วนมากจะเน้นแบบชีวภาพค่ะของพี่อ่ะ
อ๋อ ก็คือใช้ใบก้ามปูเนาะ เพราะว่ามีต้นก้ามปู
มีก้ามปูและส่วนมากพี่จะเป็นขี้ผักตบนะ
อ๋อ เพราะว่าอยู่ใกล้หนอง ตรงนี้มีหนอง
ค่ะ
ค่ะ
คือแฟนพี่นะเพิ่นทำงานอยู่อบจเพิ่นก็ตักขี้ลอกขี้ผักตบขึ้นมาน่ะนะที่ค่ะที่มันเน่านะเพิ่นก็เอาใส่รถมาให้ส่วนมากร้านพี่นี่จะเป็นดิน
อ๋อ แล้วเพื่อนก็หิ้วมาด้วย อ๋อนี่ค่ะ
ดินแบบดินที่แบบมันเน่าเองอ่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นการหมักของ ซากพืชนี่ค่ะ
ของซาก พืชที่มันเน่าเองส่วนมากบ้านพี่จะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยอันนี้จะเป็นฝุ่นขี้วัวธรรมดาเราก็เอาโรยลง
นี่ค่ะทุกคนมาดูเคล็ดลับ ค่ะ นี่ค่ะ ขี้วัวเลยเห็นไหมคะทุกคนนี่มาขอดูเคล็ดลับร้านต้นไม้นะคะ ทุกคน <laughs> ใช่เนี่ยเป็นขี้วัวแล้วตรงนี้ก็เป็นซากผักตบจริงๆนะคะ
ฝุ่นปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่คืออันนี้จะเป็น
ทุกคนนี่เห็นไหมคะเป็นฝอยๆนี่ดูได้เลย
คือจะเป็นฝอยๆคือเวลาเราเอามาเราไม่ต้องใช้กากมะพร้าวไงพี่จะเอารองข้างล่างเลยคือไม่ให้ดินมันออกแล้วพี่ก็เอาดินที่มันเป็นดินอ่ะ
อ่า อ่า ค่ะ โอ
เอาใส่ลงไปเลยแล้วเราก็ไอ้นี่ปิดแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ
้ นี่ค่ะเราได้ความรู้นะคะ ขอบคุณพี่น้อยมากเลยที่แชร์นะคะ เนี่ยผักตบนะคะ บ้านใครมีนะคะ เอามาตากแดดเนาะให้มันแห้งใช่ไหมคะแล้วก็นำมาผสมกับดินนี่แหละ ใช้ในการให้มันโปร่ง
ส่วนมาก จะเป็นผักตบที่มันเน่าเลยเป็นดินไงของพี่อ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
มันเลยเขียวแบบนี้ไงมันจะเป็นชีวภาพค่ะไม่ใช่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอ่ะนะ
อ๋อค่ะ
มันเลยไม่ตายเอาไปนี่ของพี่จะเขียวตลอดแล้วหัวนี่ก็จะมีเยอะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นค่ะพี่น้อยเห็นมีต้นบอน
หัวยาว โอ้อันนี้บอล
เออ นี่ค่ะไปบุกหลังร้านบ้านพี่น้อยนะคะ
อันนี้เป็นบอลแม่พันธุ์
มีบอนแม่พันธุ์ตัวนี้ค่ะพี่น้อยนี่ใบใหญ่โตมากเลยค่ะ สวยนะคะ นี่ใบหนามาก
อันนี้บอเงินค่ะ
นี่ค่ะทุกคนบ่อเงินนะคะ เป็นบอนนะคะ
ทีแรกมันลงหัวไง
เป็นบอนกระแสดีเนาะพี่เนาะตัวนี้นะคนตามหาเยอะมากเพราะว่า
แต่ว่าของพี่หัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ตัวนี้เหรอคะ
ค่ะหัวใหญ่ขนาดนี้เลยแล้วทีนี้นะ
นี่ค่ะทุกคน
เพื่อนเขาบอกว่าผ่าหัวพี่ไม่ผ่าแล้วมันขึ้นมาแล้วพี่ยอดมันก็อ้วนอย่างนี้
ดูเลยค่ะ อ๋อนี่ค่ะ
เสียดายมัน
ค่ะ แต่ตอนนี้เนาะเขาก็เหมือนว่าเขาใบยุบนิดนึงก็จะมีใบน้อยนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็ปลูกข้างนอกเนาะไม่ได้ปลูกใส่ตู้อบ แต่ว่าหัวใหญ่นะคะ ทุกคนนี่ดูได้จากตรงโคนตรงนี้เลยค่ะทุกคนเป็นแม่พันธุ์นะคะนี่ พี่เขาเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะพี่น้อย
อันนี้จะเป็น โกเมนอันนี้ค่ะ
โกเมนนี่ค่ะทุกคนใบโกเมนจะกลมแบบนี้นะคะ ทุกคน
แล้วลูกกำลังออกเยอะมาก
โอ้ย ดูสิ ดูสิทุกคน ป๊าดนี่ค่ะ นี่ขยายได้เยอะเลยนะคะเนี่ยลูกโกเมนอู้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ต้นอย่างใหญ่ค่ะทุกคน มือนึงไม่หุ้มค่ะทุกคน <laughs> กำไม่ได้เลยค่ะ ต้นใหญ่กว่ากำมือใหญ่มากๆ อันนี้นานไหมคะพี่
อันนี้บอกอาม่าน้ำยางกะว่าได้3 เดือนประมาณ3 เดือนนะที่เอ้ยอาม่า
ต้นนี้แค่3 เดือนเองเหรอคะ
แต่ว่าอยู่น้ำรากของแจ็คสักเดือนแล้วอาม่าแบบมันมีรากนะมันมีรากขาวๆฟูขึ้นมาแล้วพี่ก็เลยเอาเข่งมาใส่แล้วเอาขี้ผักตบปิดรากมันไว้เลยแล้วมันก็ขึ้นมา
อ๋อ อ๋อแต่คือ ได้ต้นใหญ่มาแล้วอ๋อแต่มาอยู่กับพี่นะแค่3
ค่ะคือได้ต้นใหญ่
เดือนโอ้ออกหน่อออกยอดแบบ
ค่ะ
แตกเยอะแยะเป็น10 ต้นเลยค่ะทุกคน อันนี้อะไรคะแนนซี่แนนซี่แนนซี่ก็คือโคโลคาเซีย เนาะพวกบอนอันนี้เนาะพวกบอนเหมือนบอนอันนี้อะไรฮาวาย
อะไรพิงเส้น
อะไรเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> อันนี้แบ็คโกลอนนะคะ
อันนี้จะเป็นแบ็คโคลอน
ค่ะ
ลูกมัน
อันนี้อะไรคะเนี่ยสวยจังเลย
อันนี้
นี่ค่ะทุกคน
บนกระดาษหูช้างต้นใหญ่นู่นข้างนอก
โอ้หูช้างนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะต้นใหญ่ข้างหน้า สูงเท่าท่วมหัวเลยค่ะ นี่บอนในกระแสนะคะ ทุกคนตัวนี้
นะฮันเดฮะไอ้แก้นามานะ
แก้วหน้าม้าแก้วโบราณเนาะเดี๋ยวเราวนไปดูเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อน
แก้โบราณ
อันนี้อันน้อยๆนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้บิวตี้แบ็คบิว
Black Beauty Black Beauty นะคะ ทุกคนนี่ ราคาก็ดีอยู่เนาะพี่เนาะราคาเท่าไหร่คะแบบนี้
แบบนี้แบบ
ขายไหมคะหรือว่าเป็นต้นแม่อ๋อฝั่งข้างหลังบ้านนี้จะเป็นต้นแม่นะคะมาขอดูก่อน
เป็นแม่พันธุ์
<laughs> โอเค อันนี้ Black Beauty
เป็นซุปเปอร์คัพ
อันนี้เหรอคะ
ตอนนี้จะเป็นซุปเปอร์คัพ
แต่ยังเป็นต้นลูกใช่ไหมคะ
เป็นต้นลูก
เลี้ยงไว้ก่อนนี่ค่ะเหมือนเขาจะเริ่มเป็นถ้วยแล้วนะคะทุกคน นะเขาจะเริ่มเป็นถ้วยแล้ว ตัวนี้อะคะเป็นด่างๆบอน
อันนี้บอนนาญี่ปุ่น ลูก
เป็นลูกนะคะเพิ่งปลูกใช่ไหมคะพี่
ที่แยกออกจากแม่เพิ่น
ลายสวยสวยสวยโอ้ยตรงนู้นมีบอนค่ะทุกคนมีไปดูบอนตรงนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็หกหลงนะคะสีสวยมากเลยค่ะแม่พันธุ์เนาะพี่เนาะตรงนี้ อ๋อ อันนี้อะไรอันนี้อีเหนาขาวมาก เดี๋ยวดูก่อนอันนี้อะไรคะนี่ฉ่ำๆ
อันนี้จะเป็น
ไกเซอร์เหรอคะ
ไกเซอร์
อ๋อแต่ใบเขาฉ่ำมากเลยเนาะพี่เนาะหนูไม่เคยเห็นว่าเขา
ไกเซอร์กลายพันธุ์ไง
อ๋อเขาแผงเหรอคะ
มันจะกลายพันธุ์
นี่ดูทุกคนก้านเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะทุกคน
หัวใหญ่ไง
อ๋อเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะแต่ว่าก้านเขาเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะทุกคนฉ่ำมากใบนี้โอ้ก้านใบสวยมากค่ะทุกคน ข้างๆก็จะเป็นฮกหลงนะคะ อ๋อบอนเยอะเลยค่ะทุกคน
อันนี้จะเป็นเดนมาร์ก อันนี้จะเป็นเดนมาร์กอันนี้จะบอลเธออันนี้เป็นสีชมพู
รวมๆกันใช่ไหมคะ
รวม
อันนี้มีพี่ช้างมีเดนมาร์กอันนี้ค่ะเจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้ก็เป็นเดนมาร์กเหมือนกันเนาะ
ไกเซอร์อันนี้จะเป็นไกเซอร์
ไกเซอร์เหรออ๋อรวมๆกันแต่อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ใบสวย เนี่ยคล้าย
มันเขาบอกบอลนอกนะพี่ก็จะไม่รู้ว่า
ๆอ๋อแต่พี่
เพราะพี่ขายไปหมดแล้วเหลืออยู่สองหัวเอง
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่น้อย ได้ความรู้เยอะเลยได้สูตรได้อะไรเยอะเลยมีบอนแบบตัวเทพๆไหมคะ อย่างบอนอะไรนะที่พี่ขายช่วงนั้นน่ะ
บอลช่วงนั้นแหละ
อืม
ค่ะ นี่
เดี๋ยวตามมาดูใต้ถุนบ้านก็มีนะคะทุกคนโอ้พี่น้อยพามาดูเยอะเลยนี่ค่ะสตรอเบอรี่แต่ช่วงนี้เขาจะพักใบเนาะพี่น้อยเนาะใบเขาก็ยังจะ
ข้างในก็ลงโหมัน
อ๋อ เดี๋ยวรอช่วงเขาอันนี้ขึ้นมามิ่งมงคล ตัวนี้ก็อยู่ใต้ถุนบ้านเนาะเขาเลยยังไม่แดงเนาะพี่เนาะ
อันนี้ลูกมันตัวนี้มันแดงกับแดงเยอะลงโหแล้วนี่
อ๋ออันนี้ก็มิ่งมงคลเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะเหมือนกัน
อันนั้นจะเป็นของขวัญอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะบ่อเงินคือผักขาวผ่าหัวไง
อืม
ไอ้พวกนี้เขาผ่าหัวมันเลยไม่ค่อยโต
อ๋อ ค่ะบ่อเงินแบบนี้อะค่ะ
นี่กวนอู
อ๋อกวนอูใช่หางเขาจะสั้นๆเนาะพื้นแดง โอ้ตรงนู้นก็มีค่ะทุกคนนี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพาะชำแบบเพาะเรา
อันนี้ก็คือเป็นที่ที่พี่แบบว่าเพาะปลูกเนาะ
เพาะลูกขยายพันธุ์นะคะคือเราแยกลูก
ค่ะ อันนี้บอนกระดาษด่าง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพี่เลี้ยงเอาพันธุ์มันก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะทุกคนต้นเล็กๆขอไข่แล้วเพาะไข่แล้วเพิ่งงอกใช่ไหมคะ
อันนี้ขอไข่เข้ามา ค่ะ
นี่ค่ะบอนกระดาษด่าง
อันนี้จะเป็น จันใบโพค่ะ
อ๋อเสน่ห์จันทร์
ค่ะเสน่ห์จันทร์อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ใบโพ
อ๋อเสน่ห์จันทร์ใบโพธิ์ช่วงนี้เสน่ห์จันทร์ราคาดีนะคะทุกคน
อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์หอมค่ะอันนี้
เสน่ห์จันทร์หอม
ค่ะ
ก้านเขาจะออกเขียวๆเนาะ
ค่ะแต่ว่าหอมมากหอมทุกใบเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะไหนดม
หอมในสู้หอมนะ
อ๋อไหนเราต้องดม
ฮะเหอะมันสิหอมมาเลย
มีกลิ่นนะคะทุกคน
จะหอมค่ะอันนี้จะเป็นเขาเรียกเสน่ห์จันทร์หอม
อ๋อเสน่ห์จันทร์หอม จ้า ตัวนี้ม่วงมงคลนะคะ เป็นบอนสี
อันนี้ม่วงมงคล
ก็มีราคาอยู่พักหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่เขาก็เลี้ยงเอาพันธุ์ไปก่อน เพราะว่าตัวราคาบอนเขาก็
อันนี้จะเป็นโพทอง
นี่กวักโพทอง นี่นะสวยๆ อันนี้นะคะเล็กๆ
อันนี้ลูกบับเบิ้ลค่ะ
ลูกบับเบิ้ลกำลังเพาะ แตกยอดแตกอะไร
อันนี้จะเป็นจันดำ
โอ้เสน่ห์จันดำเหรอคะ
ค่ะอันนั้นจะเป็นเสน่ห์จันดำ
นี่ค่ะ พวกตอนนี้นะไม้ประมาณเสน่ห์จันดำอาจจะมาไอเสน่ห์จันพวกนี้เนาะราคาจะดี
ค่ะราคาขนาดนี้นะ350ค่ะต้นเล็กๆนี่นะ
ค่ะต้นเล็กๆต้นลูกนะคะทุกคนเล็กเล็กมากนะคะ
ค่ะต้นลูก
เนี่ย นิ้วชี้นะคะ อันนี้คือเขาเล็กมากๆเลย
ค่ะจันนาคนี่200ที่พี่ซื้อมานะ
อ๋อพี่ก็ซื้อมาทำพันธุ์ก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะจันนา
อันนี้จะเป็นอันนี้เสน่ห์จันขาวอันนี้นะ
อ๋อจันขาวนี่ราคาดีนะพี่น้อย
ตอนพี่ซื้อมานะ7 ใบ6 ใบ700
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนฟอร์มตอนนี้น่าจะได้เขาได้อยู่ 4,500 เพราะมัน11 ใบ
ตัวนี้นะคะ ทุกคนใช่ เพราะ
กำลังออกลูก
เป็นไม้แบบว่ากระแสดีนะคะ เนี่ยจันขาวเนี่ยค่ะ ทุกคนเขาเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะเหมือนเขาจะโตช้าเนาะพี่น้อยเนาะ
โตช้าห่วงลูกค่ะ
ห่วงลูกมันก็เลยค่อนข้างแพงนะคะ ทุกคน
อย่างอื่นนะมีลูกอันนี้ไม่ค่อยมี
ใช่จะโตช้าออกยอดออกอะไรช้าด้วย
ค่ะแต่ว่าเอ้ยเห็นหะมันอยู่เอ้ยว่ามันน่าเสียดายอยู่ดอกลูกเห็นหะขาวๆมันอยู่ลายตอนนั้นลายนะ
อ๋อ จ้าจ้า อ๋อต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ให้ความรู้แล้วก็พาชมสวนนะคะ แนะนำวิธีการ ปลูกด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ